เชื่อว่าหลายท่านนะคะ มีอาการปวดเอวปวดสะโพกร้าวลงขาชาที่ปลายเท้าค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท หรือเป็นกล้ามเนื้อหนีบสะโพกกันแน่ค่ะ วันนี้นะคะลูกหนูจะมาไขข้อสงสัยกับคำถามตรงนี้ค่ะ อาการนะคะของหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท และกล้ามเนื้อหนีบสะโพก อาการจะเหมือนกันเลยค่ะ คือมีอาการปวดหลังปวดเอวปวดสะโพกร้าวลงขาชาที่ปลายเท้าเหมือนกันค่ะแต่นะคะข้อสังเกตเลยคนที่เป็นกล้ามเนื้อหนีบสะโพกนะคะ เวลาที่เรานั่งเราจะรู้สึกปวดมากค่ะ แต่เมื่อใดก็ตามนะคะ ที่เราลุกขึ้นเดินมีการเคลื่อนไหวนะคะ เราจะรู้สึกเบารู้สึกผ่อนคลายอาการปวดมากขึ้นค่ะ แต่ถ้าเป็นอาการของหมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะ คุณจะยิ่งนั่งจะรู้สึกเบาสบายค่ะ แต่ว่าเวลาที่เราเดินนะคะ เราจะรู้สึกปวดมากขึ้นนั่นเองค่ะ แต่ไม่ต้องกังวลใจนะคะ ทั้งสองอาการค่ะ ลูกหนูมีตัวช่วยดีๆ สามารถฟื้นฟูได้ค่ะสำหรับท่านนะคะที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะ ลูกหนูแนะนำคู่นี้เลยค่ะ U-Profex และ unioil นะคะ ตัว U-Profex กระปุกสีม่วงนะคะ จะช่วยดูแลฟื้นฟู หมอนรองกระดูกและกระดูกข้อต่อของคุณนะคะ แนะนำทานต่อเนื่อง เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วันค่ะ เพื่อเสริมสร้างหมอนรองกระดูกให้แข็งแรงนั่นเองค่ะ และตัว unioil นะคะ จะช่วยฟื้นฟูเส้นเอ็นและเส้นประสาทค่ะสำหรับคนที่มีอาการร้าวลงขาแล้วก็ชาที่ปลายเท้าแล้วนะคะ แนะนำทาน U-Profex และ unioil ฟื้นฟูต่อเนื่อง เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วันค่ะ แต่สำหรับท่านใดนะคะที่เป็นในเรื่องของกล้ามเนื้อหนีบสะโพกค่ะ ลูกหนูขอแนะนำทานยูนิออยควบคู่กันนะคะ วันละ สอง เม็ดค่ะ หลังอาหารเช้าและก่อนนอนค่ะ ทานควบคู่กันนะคะ อาการกล้ามเนื้อหนีบสะโพกของคุณนะคะ จะค่อยๆดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะสำหรับท่านใดเนาะที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท หรือกล้ามเนื้อหนีบสะโพกค่ะ สามารถนะคะสายด่วนโทรเข้ามาปรึกษาลูกหนูได้เลยค่ะ ตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนะคะ หรือว่าจะทักแชทเข้ามาก็ได้ค่ะ เรามีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำอยู่นั่นเองค่ะ